ปฏิจจสมุปบาท อิทัปปัจจยตานี้เป็นหัวใจของปฏิจจสมุปบาทสองสาย คือปฏิจจสมุปบาทสายเกิด และปฏิจจสมุปบาทสายดับนะครับเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเป็นปฏิจจสมุปบาทสายเกิด เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไปเป็นหัวใจของปฏิจจสมุปบาทสายดับเห็นไหมครับสายดับคือนิโรธสายเกิดคือสมุทัยนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้อาจารย์ธนิตกลับมาเพิ่มเติมตั้งแต่ทุกข์ให้รู้ทุกข์นะครับทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับให้รู้ว่าอวิชชาหมายถึงอะไรนะครับสังขารทั้งหลายหมายถึงอะไรสังขารคืออะไรวิญญาณคืออะไรนามรูปคืออะไรสลายตนะคืออะไรนะครับผัสสะคืออะไร ผัสสะแล้วก็มีเวทนาเวทนาคืออะไรตัณหาคืออะไรอุปทานคืออะไรนำไปสู่การสร้างภพสร้างชาติอย่างไรและเกิดอะไรครับ โศกะก็คือความโศกเศร้านะครับปริเทวะนะครับรำพึงรำพันนะครับ ทุกขะก็คือทุกกายโทมนัสทุกใจอุปายาสะก็คือความคับแค้นใจสิ่งต่างๆเกิดขึ้นปุ๊บนะวางจากคลายพวกนี้ไม่ได้ยังมีอภิชฌาและโทมนัสก็ทำให้เกิดเงื่อนไขนะที่เราจะต้องวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนี้นะครับเกิดความโลภอยากเกิดความนะครับตัณหาอยากจะสร้างภพสร้างชาติภาวะคือตัณหาเมื่อสักครู่เราเห็นไหมพอไปปัจจยะปัจจยาภโวเห็นไหมก็คืออะไรครับปัจจัยในการไปเกิด ได้ภพ เห็นไหม นะพวกนี้มันจะมีคำเชื่อมนะครับปัจจยะปัจจยานะครับคือปัจจัยอวิชชาปัจจยาอย่างเงี้ยนะครับไปสู่อะไรนะครับไปสู่สังขารสังขาราอย่างเงี้ยพอต่อไปพอสังขารสังขารก็ไปสู่อะไรนะครับไปสู่วิญญาณวิญญาณังอย่างเงี้ยนะครับ เราจะเข้าใจนะพอเข้าใจเงื่อนไขนี้ก็เข้าใจปฏิจจสมุปบาทพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นตถาคตผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมเห็นไหมเป็นองค์สำคัญอย่างยิ่งวันนี้เราได้รู้อริยสัจสี่กันและค่อยๆทรงจำธรรมแทงตลอดในข้อธรรมและนำไปปฏิบัติธรรมที่สมควรแก่ธรรมได้นะและพอภาคบ่ายเราก็จะนำเข้าสู่ฐานกิจกรรมอีกและก็จะนำในส่วนของการที่จะมาเจริญอานาปานสติเดินจงกรมนะครับแล้วก็นะครับว่านั่งยืนเดินนอนต้องวางจิตอย่างไรนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อละวางรู้ศึกษาจิตเกิดดับเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็บำเพ็ญเพียรเผากิเลส บำเพ็ญเพียรเผากิเลสด้วยการสำรวมกายวาจาใจนะครับวันนี้นะครับลูกๆก็จะได้เงื่อนไขต่างๆเหล่านี้ ครบถ้วน การได้คุณธรรม วันที่สองแล้ว คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดนะครับแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจะเปลี่ยนฐานะลูกๆนะครับที่อยู่ตรงนี้แต่เปลี่ยนได้ทุกคนไหมครับเปลี่ยนได้ไหม ถ้าศรัทธาเงี่ยโสตลงฟังตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงนะครับและปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติโดยชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่รู้จักการบำเพ็ญเพียรเผากิเลสและสำรวมกายวาใจนะครับทุกคนก็จะได้อนุสาสนีปาฏิหาริย์นะครับตามอินทรีย์ก็คือตามสิ่งที่เรามีศรัทธาตามที่เรามีความวิริยะภาคเพียรเรามีสติเรามีสมาธิเรามีปัญญาถ้าประกอบพร้อมกันอย่างนี้เราได้อนุสาสนีปาฏิหาริย์เปลี่ยนฐานะเราจากอริยบุคคลจากปุถุชนเข้าสู่นะครับ การไปสู่โสดาปัตติมรรคนะครับอย่างลงนะครับในการที่จะเป็นอริยบุคคลเบื้องต้นพออย่างลงปุ๊บทุกขติก็เริ่มวางจากก็เริ่มคลายลงไปเริ่มหายเริ่มเบาบางพอไปถึงคุณธรรมที่ได้โสดาบันปุ๊บทุกขติทั้งสามหายเรียบนะครับ เราเอาเงื่อนไขนี้ก่อนนะส่วนใครจะมีคุณธรรมมากกว่านี้พัฒนาตัวเองได้เป็นอริยบุคคลต่อๆไปนะครับมากกว่านั้นอันนั้นเป็นเรื่องของฐานะและอฐานะของแต่ละคนซึ่งตัวอาจารย์เองก็ไม่สามารถที่จะไปพยากรณ์ได้นอกจากพระพุทธเจ้าและผู้ที่มีฐานะเหมือนพระพุทธเจ้านะครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านนาวาอากาศตรีธนิตพรหมสถิตนะครับ